นี้มาพบกันอีกแล้วในกิจกรรม Give Away ครับ ก็เป็นการแจกของ ไอเทมต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปืน เป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์อาจจะนานหน่อยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า Give Away นั้นมีทุกอาทิตย์นะครับผม อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนิดหน่อย หรือไม่ก็ถ้าไม่มีอะไรจะ นั่นเขาก็จะหยุดไปแค่อาทิตย์เดียวอะไรประมาณนี้นะครับจะแจกกันบ่อยอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผม คลิปนี้นะ ผมจะทำการแจกนี่ครับ เจ้าปืนไฟฟ้าขนาดกลาง เจ้าไลหมิงนี่ฮะ ไลมิงนะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะ จะอ่านเป็นหลีหมิงหลีหมิงหรือไลมิงดี เอาเป็นไลมิงนะ ผมเปิด Google แล้วก็เขียนว่าไลมิงอ่ะทุกคน นะไลมิงเป็นปืนช็อตไฟฟ้านะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ขนาดกลางเนาะนะครับ ยิงได้ในระยะ 100 เมตรนะครับ ความเสียหายตอนนี้ Mark 2เลเวล12เนี่ย 4,000 นะครับ ลักษณะพิเศษก็คือมันช็อตแล้วจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นติดล็อกขานะครับ ทุกคน ติดล็อกดาวน์ครับ ขยับเขยื้อนไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ มาแจกกันในวันนี้ไม่ได้แจกหุ่นนะ แจกปืนนะครับผมทั้งหมด 7 รางวัลนะฮะและแน่นอน ก็ต้องมีการสุ่มสำหรับสมาชิกกันอีกแล้วนะ มีรางวัลมา 7 รางวัลครับ ก็รอติดตามนะ ว่าจะ stream แจกกันวันไหน อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาไว้ให้นะครับ พร้อมกับปืนตรงนี้เลย แบบนี้ฮะ กติกาง่ายๆครับเหมือนเดิมแค่กดไลค์ครับผม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปเนาะแล้วก็ Hashtag ครับ RUNGCH ย้ำนะครับ Hashtag RUNGCH นะครับ เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยแพลตฟอร์มของเพื่อนนะ แพลตฟอร์มเนี่ยใช้ Android iOS อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะระบุเข้ามาได้เลยนะครับ แค่นี้ครับนะ ระบบมันก็จะจับนะครับ ตัวอย่างที่ขณะที่ผมพูดไปเนี่ยผมก็ขึ้นตัวอย่างให้เพื่อนได้รับชมแล้วนะ ว่าพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนแค่ ID ของเพื่อนแพลตฟอร์มของเพื่อนเท่านั้นนะแฮชแท็กสำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีแฮชแท็ก RUNGCH คุณก็จะไม่ได้รับการสุ่มนะทุกคน โอเค นะครับปืนดีนะ ตอนนี้กำลังติดอยู่ ผมเองก็ติดอยู่ที่เจ้านี่ครับ เจ้าเชนโล นะครับ เจ้าเชนโล <laughs> อ่านชื่อยากทุกทีครับ เจ้าเชนโลนะ แล้วก็วันนี้ครับก็จะเก็บภาพนะ เอาภาพความสนุกความกวนมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ก็เป็นเจ้าโลกิเนาะ ในการเล่นใช้ปืนไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็หุ่นต่างๆนะครับ เอามาให้เพื่อนรับชมกัน เพื่อความสนุกสนาน และอย่าลืมมา ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ ไปดูคลิปต่อกันเลยว่าความฮามันจะเป็นยังไงครับ ระหว่างเจ้าโลกิกับเจ้าเชนลูไปครับผม มาดูช็อตแรกกันครับผมตอนนี้เข้ามาสู่การจับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเอ้ยมาเลยครับผมออกโรงมาก่อนใครต้องใช้เจ้านี่ครับโลกิก่อนเลยฮะ โลกิติดปืนช็อตไฟฟ้ากำลังจะออกมาป่วนเพื่อนๆกันอีกแล้วนะไปครับ ไม่ใช่ป่วนเพื่อนดิป่วนศัตรูไปฮะนี่คนเดียวด้วยคนเดียว นะครับตรงนี้มีใครอะคนเดียวครับผม คนเดียวแบบนี้ก็ต้องลุมสิฮะ3 รุม 1ครับผมเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เรียบร้อยแตก แต่เรายังไม่ได้คิวหรือไม่ได้อะไรนะครับแต่ได้ยึดจุดสัญญาณอยู่นะครับ ก็สวยๆกันไปไปเรื่อยๆฮะนะครับโลกิเนี่ยถ้าไม่มีเจ้าเดกอนนะครับไม่มีโดรน Seeker เนี่ยก็จะวิ่งได้ง่ายนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะมีหรือเปล่านะเอ้ยตัวนี้กลับมาสกายลอสอีกตัวมาครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องมาเฝ้าจุดนะ ดูซิว่ายังไงฮะตอนที่เราเฝ้าจุดหรือเราจะเปิดใช้ skill ต้องดูให้ดีนะไม่งั้นจะโดนยิงหลังครับนู่นไงเขาโดนยิงไล่ไปนู่นแหละ นะครับ เราจะตามไปดีไหม เอ้ยเดี๋ยวเราวิ่งผ่ากลางเลยครับผมก็บอกว่าเราจะมาป่วนนะดูซิว่าเราจะป่วนได้สักขนาดไหนวิ่งเข้ากลางครับเอ้ยถ้าทางจะปลอดภัยนะทุกคนงานนี้ ไม่มีคนยิงเราครับผมเอ้ยมียิงครับ โดนเฉียวๆไปนะไปครับ แสดงว่าเขามองไม่เห็นเราแล้วครับเขากะยิงเอาถ้ามองเห็นเนี่ยยิงใส่เราเต็มๆแล้วนะครับ เอามาไม่ทัน เอาดีนะยานแม่พอดีครับวิ่งเข้าวงยานแม่เฉย นะครับดีทั้งหมดฤทธิ์ไปก่อนไม่งั้นละแย่เลยทีเดียว นี่ฮะไปครับ ฟึบฟับฟึบฟับ อ้อมหลังศัตรูอีกแล้วฮะว่าจะอยู่แบบ ชิวๆซะหน่อยนะเฮ้ยให้รู้ไปสิเดี๋ยวใครเผลอเราจะยิงครับเราจะช็อตด้วยไฟฟ้าครับเอาให้หนักเลยนะ เฮ้ยยังไงฮะเฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยงู เฮ้ยงูสองตัวเฮ้ยนั่นๆยิงเราเลยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะไอ้งูสองตัวนี้ครับอุ้ย ยิงโดนเราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ลงมาซะลงมาซะ เอาแล้วลงมาคู่นี่ดูทุกคนดูดิโอ้โหอย่างนี้เอาเลยครับผม เรียบร้อยฮะแม่ มาด้วยกันตายด้วยกันไปเลยครับผมดูดิสองตัวซ้อนฮะเรียบร้อยมันวิ่งมาดีๆครับผมจะลงตรงไหนไม่ลงนะมาลงที่เดียวกันเสร็จด้วยนะเข้าใจเลือกนะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วครับเฮ้ยแมงป่องแมงป่อง แมงป่อง warp ครับยิงใครเอ่ย เฮ้ยเหมือนจะยิงเรานะ เปิด skill ครับปุ๊บ ยังไง ยังไงจะแตกไม่แตกอุ้ย warp กลับก่อนทุกคนนู่นนู่น โอ้มีเพื่อนมาช่วยแล้วไปแล้วครับผมได้ assist ไปแทนนะอ้าวตัวนู้นกำลังลงครับผมดีเลย แม่เรานี่ชอบจังเลยนะเวลางูลงพื้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่หวานเจี๊ยบอ่ะไม่มองเราเลยเหรอยิงครับเอ้ากระสุนหมด โอ้เห็นกำแล้วครับผม หลบก่อนฮะโอ้แล้วเขาได้บินเลยทุกคนเสียดายมากๆเลยนะ จังหวะนี้ลืมดูกระสุนของตัวเองครับกระสุนหมดโอ้ถ้ากระสุนไม่หมดเมื่อกี้มีตายอ่ะบอกได้เลย ไปต่อฮะก็เลยเรียกว่ายังไปได้เรื่อยๆนะแต่เลือดเหลือน้อยจังเลยเราต้องระวัง นะครับสำหรับเจ้าโลกิ การเล่นโลกินั้นก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะครับผมเกมไหนไม่มีคนเปิดตามาเนี่ยโอ้โหโลกิหวานเจี๊ยบเลยนะครับแต่ถ้าเกมไหนเจอแพะเยอะๆเจอพวก เดกอนเยอะๆเนี่ยเขาเห็นเราตลอดเลยนะ เฮ้ยโลกิเฮ้ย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 ฝั่งนู้นมีโลกิทุกคนตามไหมตามไหมตามสิครับผมตอนนี้จุดเรานำนะเราก็เล่นได้อยู่ ตามฮะยิงยันแม่ใส่ก่อนเลยครับผม เรียบร้อยครับผมแม่นิดเดียวครับจืดเดียวครับผมถึงกับแตกกันเลยทีเดียว ไปต่อครับ งานนี้ก็ได้วิ่งกันยาวๆนะครับเราก็จะมายึดจุดสัญญาณตามภาษานะครับ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเท่าไหร่ยังไงแต่ก็ไปเรื่อยๆฮะแบบนี้เลย นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ยังไม่มีปืนไฟฟ้าหรืออยากได้ครับมาร่วมสนุกกันลง ID นะครับลงแพลตฟอร์มใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องนะครับในส่วนของคอมเมนต์ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับ ครั้งนี้7รางวัลเลยนะเอ้าล่วงพลอย เซราฟล่วงพลอยอ่ะอุ้ยโอ้โหโดนยิงครับโดนยิงข้างหลังนะทุกคนแตกเลยอ่ะนะครับ มาเดี๋ยวมาดูเจ้าเฉินรอกันบ้างครับเจ้าเชนลู จ้านยังไงให้มันชัดๆเดียเชนรอ จ้าเชนโลเจ้าเซนโล นะครับอ่านยากอ่ะนะครับ อ่ะเจ้าแมงปอนี่นะครับเรียกแมงปอนะฮะ เชนโลป่ะเจ้าเชนโลเฉินโล เดี๋ยวต้องไปฟังคุณม่อนอ่านสำเนียงออกยังไงนะ <laughs> ตอนนี้เรียกแมงปอไปก่อนแล้วกันนะ จะได้เรียกจะได้อ่านชื่อให้เหมือนกันนะเดี๋ยวเพื่อนๆงงอะไรกันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลาวาน่า เอ้ยเอ้ยจอร์ดครับลาวาน่าครับผมโอ้แล้วตรงนี้หลายตัว เอ้ยยังไงโนเนียได้ assist ไปครับอ้าว เกมจบเลยโอ้โหกำลังเล่นมันๆทุกคนมาเอาใหม่ มาดูกันในเกมที่2ครับเมื่อกี้กำลังมันๆเลยนะครับผมโอ้โหจบซะก่อนนะ แม่โลกิกำลังสนุกแล้วก็ตายไปเอาเจ้าเชลโล โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เกมนั้นจบนะครับผมกำลังไล่ช็อตกันอยู่เลยนะแหมต้องมาต่อใหม่ครับ ตอนนี้เราไปฮะเหมือนเดิมครับสุดเดิม ไปแบบเงียบๆครับผมเอ้ยเอ้ยโอ้โห sniper ยิงครับผม ดีไม่ตายฮะ นะครับ นี่แหละเป็นข้อดีนะครับของ ไม่ใช่ข้อดีอันนี้มันโดนปิดตานี่หว่าไม่ใช่ Seeker ฮะ ครับโดนไปเกือบไม่ตายเกือบตายทุกคนครึ่งหลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเรานะครับ เจ้าตัวไหนนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วนะครับเอ้ยอย่างนี้ต้องย่องฮะ ย่องอีกแล้วครับผม เรามันสายย่องครับผมสายเงียบสายซุ่มฮะ แหม จริงๆไม่น่าเอาตัวเปิดตามาเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นลืมเปลี่ยนนะทุกคนจริงๆเราไม่ต้องเปิดตาโอ้ยิงใส่ผมอีกแล้วครับผมโดนเข้าไปเกือบแตกครับผม แต่ลักษณะนี้อยู่คู่กันใช่ไหมมาเรียบร้อยตายคู่เลยครับผม โลกิของเราเนี่ยชอบคิวเป็นคู่ฮะเมื่อกี้งูคู่อ้าวโดนยิงข้างหลังตายเลย เมื่อกี้งูเป็นคู่ครับตอนนี้ใครติดเป็นคู่ก็บอกได้เลยว่าปืนช็อตไฟฟ้านั้นแรงมากๆนะครับ ยิงครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้า ทำไมผมไม่ได้ kill อะทุกคน เขาก็แตกไปแล้วนี่นา ทำไมผมไม่ได้ kill อะทุกคนผมไม่เข้าใจเลย พักหลังนี่เล่นก็ไม่ค่อยได้ kill นะได้แต่ assist assist ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้ยเกมก็ bug บ่อยนะบางทีเข้าไปเล่นกำลังสวยๆนั้นบอกว่าสัญญาณไม่มีซะงั้น นะครับให้เรากลับลงหุ่นเฉยเลยโอ้สกอร์กำลังดีนะครับแย่เลยอ่ะ อันนี้ map ค่อนข้างกว้างนะเจ้าเฉินรอนี่ก็ ไอ้เจ้าเฉินลู่นี่ก็จะทำอะไรลำบากนะ อะไรประมาณนี้ จะทำอะไรค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลต้องเดินไกลฮะเสี่ยง ไปเรื่อยๆครับแวบ ยังไงครับเดกอน ฮัลโหลเดกอนยังไงยังไง เดกอนยังไงเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง kill หาเหยื่อก่อนครับ ไปตรงไหนดีฮะเอานี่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  ยังไงก็เอเลสครับผม เอเลสยังไงเอเลส bye bye เอเลสเรียบร้อยอึ๊บอึ๊บช็อตไปเรื่อยครับ ช็อตไปเรื่อยครับ double kill <laughs> กว่าจะได้กลับก็ได้มาอีกตัว2ตัวนะทุกคนแบบนี้เลย นะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีประเด็นมีประเด็น ไปต่อไปต่อ อย่างนี้มันน่าสนใจครับผมศัตรูนั้นโดนเราบีบครับนี่เพื่อนๆเราบุกไปนะครับกันพื้นที่ไว้เหลือแค่นี้เองนะ ทำให้เราเล่นง่ายนะทุกคนแบบเนี้ยเฮ้ยเหลือน้อยเหลือน้อยเหลือน้อย ทันไหมอะ เหลือน้อยทันไหมรอก่อน รอก่อนยิงฟืบไททันยังไง ไททันแตกไหม เอา แตกแต่เราไม่ได้คิวเราโดนยิงล่วงเลยครับผมโอ้โหก็มีประมาณนี้ครับสำหรับปืนช็อตไฟฟ้านะก็เล่นเพียงแค่เป็นตัวอย่างนะครับว่ามันช็อตแล้วเป็นยังไงลักษณะการช็อตเป็นไงแรงไหมก็เอามาเล่นให้เพื่อนดูหลายๆคลิปเนี่ยผมก็เล่นให้หลากหลายตัวเลยนะครับ ครั้งที่แล้วก็เป็นสกายลอสเนาะนะครับครั้งนี้ก็เป็นเจ้าโลกิ นะครับผมเอาติดมาแล้วก็เจ้าเชลโล แล้วก็ตอนนี้ก็ทำให้จบเกมครับ นะจะได้จบๆกันย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ ใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องนะแฮชแท็กคือ RUNGCH ครับนะถ้า เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ชิวๆฮะอีกแล้วชิวๆอีกแล้ว นะครับดูแล้วน่าจะนะแหละดูดิศัตรูละ3คนเองอะ เรายังเหลือครบเลยนะครับเหลือครบแบบนี้เอาหายไปคนนึงแล้ว เรียบร้อย assist ครับโอ้โห assist รัวๆดูดิ มีแต่ assist นะทุกคนเอ้ย assist ทั้งนั้นเลยเหรอ มาครับ ดักยิงแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวตายแล้วครับเกมนี้ใกล้หมดเวลาแล้วด้วยนะ เอ้ยใกล้หมดหลอดแล้วยึดหมดแล้ว5จุด นะครับ เรียบร้อยครับเกมก็ รู้ผลชนะเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม Give Away ครั้งล่าสุดก็คือครั้งนี้นี่เองนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้เรียบร้อยเลยนะเพราะการแจกของเรามีบ่อยมากๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ